โอเคครับผม สวัสดีครับ รีวิวนะครับผม สปาร์ค 135 cc นะครับผม เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี 60 ขาดเกินนะครับผม รถเครื่องเดิมคาบูเดิมนะครับผม สตาร์ทติดขับใช้งานได้นะครับผมนะฮะ ชุดสีก็มีริ้วมีรอยตามอายุการใช้งานนะครับผม นะฮะ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับผม ยางล้อหลังใหม่นะครับ ก็จะมีริ้วมีรอยนะครับรถมือสองนะครับผม อันนี้เพิ่งล้างนะครับเครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องเลยแล้วกันนะฮะ เป็นตัวสตาร์ทเท้านะครับ นี่รถติดเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ สูงต่ำใช้งานได้แต่ดังนะครับผม นะ เครื่องก็เดินเบานิ่งๆนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ขอบคุณครับ